ดีเลยนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสกอร์ไทยลีก1กันนะคะ บุรีรัมย์อยู่อันดับ1ค่ะ ชนะ4เสมอ1นะคะ ส่วนอันดับ2คือแบงกอกยูไนเต็ดนะคะ เสมอ4ชนะ1ค่ะ ส่วนอันดับ3การท่าเรือค่ะ การท่าเรือ FC นะคะ ชนะ3แพ้1เสมอ1นะคะ อันดับ4 BU ค่ะ BU ชนะ3แพ้1เสมอ1ค่ะ ส่วนอันดับ5นะคะ เมืองทองค่ะ เมืองทองชนะ3แล้วก็แพ้1ค่ะ ส่วนอันดับ6นะคะ ราชบุรี FC ค่ะ แพ้4ชนะ1ค่ะ ส่วนอันดับ7ของพี่ตองศรีนะคะอันดับ7เชียงรายยูไนเต็ดนะคะ ชนะ2เสมอ2แพ้1นะคะ ส่วนอันดับ8นครปฐมค่ะ นครปฐมคือ แพ้3ชนะ1แล้วก็ เสมอ1ค่ะ ส่วนลำดับ9นะคะ เชียงรายยูไนเต็ดนะคะ จงอางผยองของปีม่อนนะคะ อยู่อันดับ9นะคะ ชนะ1เสมอ2แพ้2ค่ะ ส่วนอันดับ10นะคะ อุทัยธานีค่ะ ชนะ3แพ้2ค่ะ ส่วนสุโขทัยนะคะ สุโขทัยก็แพ้3ชนะ2ค่ะ อันดับที่12นะคะลำพูนวอริเออร์ค่ะ ชนะ เอ้ยไม่ใช่ชนะแพ้เลยค่ะแพ้3เสมอ2ส่วน13นะคะ ประจวบค่ะ ประจวบชนะ3เสมอ1แพ้1ค่ะ ส่วนชลบุรีนะคะชลบุรี ชนะ1แพ้3เสมอ1ค่ะ ตราดนะคะ ตราด แพ้3ชนะ1เสมอ1ส่วนโปลิศเทโรนะคะอยู่อันดับที่16ค่ะ แพ้2ชนะ1เสมอ1นะคะ ผลอัปเดตสกอร์ไทยลีกก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของผู้เล่นหน่อย <laughs> BG นะคะ กองกลางที่เล่นดีก็คือ พี่เจจนาทิพย์ค่ะ ส่วนประจวบก็ ยันโยบัตน่านะคะ ไม่คุ้นชื่อเลยอ่ะ ส่วนการท่าเรือก็อัน นาวีนะคะ เรามาดูไอ้นู่นดีกว่าของ โปลิศเทโร การท่าเรือ ผู้สถิติ โอ้สุปใจใจเด็ดนะคะ17ประตูเลยค่ะบุรีรัมย์ แล้วก็วินเล่นนะคะแบงคอกยูไนเต็ด16ประตู แล้วก็ วิลเลียนป๊อป15ประตูค่ะของเมืองทอง แล้วก็อันดับ5นะคะ ซองยูกี เล่นในประจวบค่ะ แล้วก็วินเลียนไลล่านะคะชลบุรีค่ะอันดับ14แค่นี้นะคะ สุโขทัยอีกคนนึงใครอะที่ว่าตัวดำๆอะที่เขาชอบล้อกันอะ เขาชื่ออะไรแล้วบักโจ้เหรอ ไปก่อนนะคะ